แอดมินเทพจีขายรหัส ROV ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับเต่าถ่าน eSport อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ PUBG Update รายการครับที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ PUBG ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใคร MSC threerathon ฟอร์มหรูครองจ่าฝูง JIB PUBG Thailand Series Road to PCS APAC วันแรก เรียกได้ว่าการแข่งขัน พี ที เอส ในวันแรกครับ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการเปิดหัวการแข่งขันที่มันสุดๆ ทีมเต็งแชมป์ส่วนใหญ่ครับก็ทำผลงานได้อยู่ในระดับที่น่าพอใจ มีเพียงไม่กี่ทีมเท่านั้นที่ผลงานตกลงไปเล็กน้อย ว่าแล้วไม่รอช้าเต่าถ่าน eSport ครับเราจะพาเพื่อนๆ ย้อนกลับไปดูผลการแข่งขันสุดมันในวันแรกกันเลย โดยโปรแกรมการแข่งขันวันแรกวันอังคารจะเริ่มทำการแข่งขันที่ map แรกมิลามาตามด้วยอีรันเกล แซนฮอกและกลับมาเล่น map อีรันเกลตามลำดับ โดยการออกเสียงชื่อ map และชื่อผู้เล่นเต่าถ่าน eSport ครับเราจะขอยึดตามนักพากย์ พี ซี เอส เพื่อที่จะให้เพื่อนๆครับได้เข้าใจตรงกัน เพราะว่าหลายๆคนครับก็ออกเสียงชื่อ map และชื่อผู้เล่นแตกต่างกันออกไปเล็กน้อย เราย้อนพากลับไปดูการแข่งขันในแมตช์ที่ หนึ่ง โดยแมตช์นี้จะแข่งกันใน map มิลามาเริ่มเกมได้ไม่ทันไรครับ เจ้าโฟกจูริโอจากทีม MITH ก็สามารถเก็บ first blood สกอร์ kill แรกของ phase สองนี้ไปครอง โดยการ kill ของจูริโอจูริโอเนี่ยสามารถ kill ตองเคจากโกลเด้นแคทไปได้ แต่จุดสำคัญของแมตช์แรกครับมันอยู่ตรงนี้ เมื่อแจนกุลอฟครับจากทีม MSC ธีรทร top form สุดๆครับสามารถเก็บ kill ในแมตช์นี้เนี่ยได้ถึง แปด สกอร์ บวกกับในแมตช์แรกครับผู้เล่นทั้ง สี่ ของ MSC เนี่ยเล่นได้อย่างลงตัวครับทำให้แชมป์แมตช์แรกประเดิมซีซั่นตกเป็นของทีม MSC ธีรทรได้กินไก่ตัวแรกไป จบแมตช์แรกครับตารางคะแนนเนี่ย MSC นำโด่ง kill ไปถึง สิบเจ็ด ตัว คะแนนรวมครับมีถึง ยี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนทีมที่น่าเป็นห่วงหลังจบแมตช์แรกครับก็คือ Golden Cat เกมนี้ Golden Cat ยังไม่มีคะแนนหลังอันดับที่ สิบหก ข้ามไปดูในแมตช์ที่ สอง กันเลยครับ แมตช์นี้จะใช้ map อีรันเกลทำการแข่งขัน โดยแมตช์นี้แชมป์ประจำแมตช์ครับตกเป็นของ buriram united buriram united สามารถแก้ตัวได้จากแมตช์แรก แมตช์ที่ สอง ครับบุรีรัมย์เก็บเพิ่มได้อีก สิบห้า คะแนน ตารางคะแนนครับบุรีรัมย์ขึ้นมาอยู่ top three ได้สำเร็จ แต่ก็มีอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจครับก็คือทีม Q Confirm แม้ว่า Q Confirm ครับจะยังไม่ได้แชมป์แต่ Q Confirm ครับสามารถรักษาระดับมาตรฐานพาตัวเองครับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สอง ในตารางคะแนนรวม และสำหรับ Golden Cat ครับที่รั้งบ๊วยจากแมตช์แรก แมตช์นี้ครับ Golden Cat แก้ตัวได้สำเร็จครับ Golden Cat เนี่ย kill ได้ถึง เก้า ตัว และจบแมตช์ที่อันดับที่ สอง Golden Cat ทะยานขึ้นมารั้งอันดับที่ สี่ ในตารางคะแนนรวม ไปดูแมตช์ต่อไปกันเลยครับ แมตช์ที่สาม แมตช์นี้ครับจะเปลี่ยนมาใช้ในแผนที่ Sanhok ในการแข่งขัน โดยแมตช์ Sanhok นี้ก็เป็นทีมอย่าง Magic Esport ที่ว่ากันว่า phase นี้ Magic Esport พวกเขาครับไม่ได้มาเล่นๆ Magic Esport ครับสามารถคว้าแชมป์ไปได้ในแมตช์นี้ Magic เก็บเพิ่มไปถึง สิบเก้า คะแนนครับ โดยตารางคะแนนรวมครับหลังจบแมตช์ที่สาม Magic Esport เนี่ยไล่บี้ เอ็ม เอส ซี ครับเหลือแค่ สี่ แต้มเท่านั้น และเดินทางมาถึงการแข่งขันแมตช์สุดท้ายครับ แมตช์สุดท้ายเนี่ยจะวนกลับมาใช้แผนที่อีรันเกล ซึ่งในแมตช์สุดท้ายครับก็เป็น Attack All Around ที่วันนี้ครับผลงานของ Attack All Around เนี่ยดูจะเงียบๆไป แต่พวกเขาครับกลับมา top form ในแมตช์สุดท้าย โดย Attack All Around ครับสามารถล้ม MSC threerathon ไปได้ในวง phase ที่ แปด การเก็บแชมป์ของ Attack All Around ครับก็ถือว่าเป็นการหักอก เอ็ม เอส ซี ที่มีโอกาสคว้า double แชมป์ในวันแรกอีกด้วย ซึ่งแมตช์นี้ครับ Attack All Around เนี่ยเก็บ kill ไปได้ถึง สิบ kill รวมคะแนน Chicken Chicken Dinner Attack All Around ครับเก็บเพิ่มไปได้ถึง ยี่สิบ คะแนน วันแรกครับแข่งจบไปแล้ว สี่ แมตช์ ทีนี้ครับเรามาสรุปตารางคะแนนรวมกันเลยดีกว่า ตำแหน่งจ่าฝูงครับก็เป็น MSC ธีราทรที่มาดุในแมตช์แรก และ เอ็ม เอส ซี ครับก็ยังสามารถรักษาระดับผลงานจนจบอันดับที่หนึ่งในตารางคะแนนรวม เอ็ม เอส ซี ธีราทรครับมี ห้าสิบสาม คะแนน อันดับที่สองครับเป็น Q Confirm แม้ว่า Q Confirm เนี่ยจะยังไม่มีแชมป์เลยสักแมตช์ในวันนี้ แต่ Q Confirm ครับก็สามารถเก็บ score kill ได้เยอะ และรักษาผลงานอันดับได้ดีครับ Q Confirm มี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่สามครับ Magic Esport Magic Esport ครับคว้าแชมป์ไปได้ในแมตช์ที่สาม Sanhok Magic มี สามสิบห้า คะแนน อันดับที่สี่ครับเป็น Golden Cat ที่แก้ตัวจากแมตช์แรกที่รั้งตำแหน่งบ๊วย Golden Cat ครับพุ่งขึ้นมาอันดับที่สี่ มี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่ห้าครับเป็น Attack All Around Attack All Around ครับพลิกสถานการณ์จะเกือบจบท้ายตารางในวันแรกครับคว้าแชมป์ได้ในแมตช์ที่สี่ พวกเขาครับพุ่งขึ้นมาอันดับที่ห้า มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่หกของตารางครับ buriram united แม้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะคว้าแชมป์ไปได้หนึ่งแมตช์แต่ผลงานโดยรวมครับบุรีรัมย์เนี่ยฟอร์มดูเหมือนว่ายังไม่ร้อนแรงเท่าไหร่ครับบุรีรัมย์มี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่เจ็ดครับเป็นทีมขวัญใจมหาชน เอ็ม ไอ ที เอช Made in Thailand เอ็ม ไอ ที เอช ครับมี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่แปดครับ เอฟ ดับเบิลยู Esport มี ยี่สิบ คะแนน อันดับที่เก้าครับ xavier esport มี สิบแปด คะแนน อันดับที่สิบครับ Illuminate หมั่งสีโส มี สิบห้า คะแนน มาดูโซนสีแดงกันบ้างครับ อันดับที่ สิบเอ็ด ถึงอันดับที่ สิบหก ที่การแข่งขันเฟสสองนี้ครับ มีการปรับโครงสร้างให้มีทีมตกชั้นด้วยกันถึง หก ทีม แต่ หก ทีมนั้นครับ ก็มีโอกาสเพย์ออฟอยู่ อันดับที่ สิบเอ็ด ครับ Purple Mood Esports มี สิบสี่ คะแนน อันดับที่สองครับ daytrade gaming สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบสาม armory gaming สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบสี่ แอนตาติกฟ็อก มี สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบห้า ครับ สอสมพงษ์มี เก้า คะแนน และอันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ สิบหก เมอร์ลินมอร์ มี เจ็ด คะแนน สำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับ วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ยังมีคิวลงแข่งขันอยู่เหมือนเดิม โดยเริ่มทำการแข่งขัน สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนคำถามครับที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมการแข่งขันในเฟสนี้ มีการปรับแมตช์การแข่งขันเหลือวันละ สี่ แมตช์จาก ห้า แมตช์ โดยทีมงานครับให้เหตุผลเอาไว้ว่าสาเหตุที่ปรับการแข่งขันเหลือวันละ สี่ แมตช์เพราะว่าในตอนนี้ยังมีสถานการณ์เคอร์ฟิวอยู่ทำให้ production การถ่ายทอดสดอาจจะไม่สะดวกถ่ายทอดสดสำหรับเรื่องต่อไปครับก็คือวิธีการคำนวณคะแนนรางวัล เอ็ม วี พี โดยการคำนวณคะแนนรางวัล เอ็ม วี พี นี้ถ้าผู้เล่นสามารถ kill ได้ผู้เล่นนะจะได้รับ kill ละหนึ่งคะแนนและถ้าผู้เล่นเป็นทีมที่ชนะได้ chicken chicken dinner ผู้เล่นในทีมนั้นๆจะได้รับคะแนนที่เอาไปคำนวณรางวัล เอ็ม วี พี คนละ สาม คะแนน จบการแข่งขันทั้งหมดครับคะแนนนี้จะถูกเอามาคิดรางวัล เอ็ม วี พี ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ไปครอง และเรื่องราวสุดท้ายครับก็คือควันหลงจากการแข่งขันในวันแรก โดยโยชิมินบุรีครับจากทีม MSC threerathon ที่ครองตำแหน่งจ่าฝูงในวันแรก ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมครับว่าถึงแม้วันแรก เอ็ม เอส ซี จะฟอร์มดี แต่การสื่อสารภายในทีม เอ็ม เอส ซี ตอนนี้เนี่ยพวกเขาครับเหมือนกำลังคุยคนละภาษาการสื่อสารภายในทีมยังไม่ลงตัวเท่าที่ควร และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ MSC threerathon ครับโชว์ฟอร์มหรูครองตำแหน่งจ่าฝูงในวันแรก ยังไงเต่าถ่าน esports ครับเราก็ต้องขอฝากรายการ PUBG Update รายการน้องใหม่ของช่องเราฝากให้เพื่อนๆครับได้ติดตามกันด้วย ถ้ารายการนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนครับเราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ และสุดท้ายก่อนจากกัน เราอยากถามเพื่อนๆว่าจากการดูฟอร์มทีมต่างๆล่าสุดแล้วครับเพื่อนๆคิดว่าในเฟสนี้ทีมไหนจะเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุด และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเต่าถ่าน esports ให้ถึง หนึ่งแสน Subscribe ด้วยนะครับ คิดถึงข่าว esports คิดถึงเต่าถ่าน esports นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แอดมินเทพจีขายรหัส อาร์ วี ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส อาร์ วี ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ